มรณภาพนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่งแต่เคสในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึง จำได้ไหมครับแถวหน้าโรงพยาบาลเนาะ เป็นกรณีตัวอย่างนะครับเกิดไฟไหม้บริเวณหม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เกิดอำเภอ ระดับตำรวจคปภนะครับ
การสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ในนามของผู้จัดงานขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมความรู้ด้านการประกันภัยตามโครงการเสริมสร้างพันธมิตรและพัฒนาเครือข่ายเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประกันภัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัย
ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการเสริมสร้างพันธมิตรและพัฒนาเครือข่ายเพื่อส่งเสริมความรู้ทางด้านการประกันภัยทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนผ่านการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย องค์กรภาครัฐและภาคเอกชนจึงได้จัด
ไปครับขอเรียนเชิญบริษัทประกันภัยทุกแห่งนะครับ